พีน่น้องไปเบิ้งไปเบิ้งมีไปเบิ้งมีมีแม่ลูกอ่อนมันอมันดุมากเลยนะเขายิ่งอนตัวหนึ่งตายเมื่อว่าในกรไ,ไปทายได้น้อยหนึงนะ่งแต่ว่ามันนีะไปเบิ้งว่ามันยังอยู่เลยพาพี่น้องไปเบิ้งเบิ้งตัวมีขาวมีสามตัวแต่มันหวงลูกมันมันอ่าเกี่ยวการมากเลยนะเดี๋ยวตาไปเบิ้งกันพี่น้อง Abre ah, a เรื่องสิบห้านะ กำลังกินอาหารกินน่าจะเป็นเนื้อปลาว่านนะเป็นเป็ซีมเป็นเนื้อปลาว่านไปดู กินอาหารอย่างอร,ร่อยด่วยมันมีอยู่สามตัวนะต้งกวนกัว่ามันจะอยู่ใสด์ไหนในตัวตัวตัวเลน Polar bear you eating uh maybe piece of the whale But uh, throughout here, it's three of them. But I don't know where that. But right now, just only one here. But uh, two, two of them. I don't, I don't know. Maybe it's laid out somewhere. That's all right. Kind oh, of gun life. ว่าอีกสองตัวมันมันที่หิวใสมันมันมันลีอยู่แถวไหนี่เห็นแต่ตัวเดียวมันจะสั่นไยปล่อยสลนบเลยเพราะว่าเตรียมใส่เกียยวไว้อยู่มันมากก็มันเปิดตลาดแล้วน่ย เดียวก็มันลดกับนสีเลนะ่นอะตัวใหญ่ได้พี่นอ้องกตัวใหญ่มากอันนี่คือตัวมีขาวพี่นอ้องพี่น้องก,กำลังเห็นอยู่นี่คือตัวมีขาวโพลารเบอ,รอยู่ที่พอยอเบโรอยู่รัฐสกา加 Is a polar bear. Uh, they eating some pizza off the well. with barrel Alaska. Three of them, but I only see only one, or uh, two of them. I don't know where it's at. Maybe it's a hiding somewhere. I'll walk somewhere around Yeah, because mostly it's a four of them, but the one is about killed A couple days ago, so that's why a polar bear is very angry. The uh, people return here, and uh, the one that was killed. Uh, say hi to everyone watching on my YouTube channel, Long Channel. Uh, please uh, hit like, share, and subscribe. Uh, thank you for watching. มันกินอาหารอ่างไวกันหัวเสี่ยงรบนาการ้วนว่งเยวมันพวงพวังนกั่นยะว่าในบกยืนเร่งใส ว่าโย่ใกล้ๆกันนี่แหละอยู่ในเรามันอาจจะนอนได้ยังมันหัวโลกมันโลบมันโลบมันตัวน้อยเมื่อวานมะก่อนเนี่ยนะรถทัชมาจอดเราจะนั่เมืองเท่าจอดนี่แหละมันมาแลนอ้อมเนี่ยนะรถทัมันจะเอาเรื่องนะแต่ก็ยังมีโย่คนทีจะนั่งรถบ่อบ่ตกใจบุญอะไรแกันมันบ่ ถูกกระจกรถคนมันถูกกระจกรถเลครับโคตรนะเพราะเวลาปีผ่านมานะเขาวมันมันส oui. ีจิงเนื่อของคนไปเลยอะมันโตเลยมีขาวนึ่คนที่นี่จะยากหน่อยขนาดว่ามันมันหิวอาหารนี่นะเอายิงปืนใส่นะมันยังกระนั่นไดเปล่า ยังๆเขามาหาข้าเฉยอ่ะคนก็ยิงจะดันมันยังๆเขามาเฉยมันองนวเลยวัาสมก็กววานันไปกินบีมีมาใส่ใส่เขามาจะเก่งแทนี้ กูขาม้าทายเหมือนกันนะทายรอบนึะทายแล้ว่าจะว่าขาดหลุอยู่ก็เลยมันมันลุกยืนเลยพี่น้องมันลุกยืนนั่นเท่าเลยมันจะยามาหาหลุดเลยก็รีบๆแบนี้นี่มันก็กังวลอยู่นะมันกังวลคนเพราะว่ามีรถมกระจยู๊ซทันกันมันกังวลอยู่างนีกินอาหารอยู่แต่มันก็ตังวลเนาะกระถางมาก็เป็นพร้อมไปเลยนะ <G ül üş> มันจะต่างกับมีมีพวกแบล็กแบร็พวกนี้ดับพวกกันเล่าแบ้มีมีสิ่งต่างๆพวกนี้มันจะบวกบอกคืออันนี้มันจะยานคนอโดยโดยโดยธรรมชาติได้จะต่างกับนาโลรแวร์มีขาวมันจะมันจะยานคนอมองมองเห็นเ่าเป็นอาหารมันนอะ่ะมันเห็น คิดว่าเฮาจะเป็นอาหารของมันน่านตาสาเห็นหนูขาวอยู่สาก็ต้องเยมในห้างไ,ไกลไปกลไปจริงยวมนก็บไก่ด้วพี่น้องยิงก็บไก่ ประ,ะามาณาจะประมาณลอยหาสิบอย่างนี้ประมานนี้มันจะไใส่มือถือถ่ายโอเคมันกระจาเหาเกินไปน้องเพื่อนะกระจีเอาเอาเท่านี้แล้วกันไว้โอกาสหนาคัน ไปเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้โอเคบายบายทุกคนที่ได้เจอเดะไม่ได้ถึง too long โอเค see you next time please hit like share and subscribe thank you for watching bye bye จะมันยิงโจมี ถือยิงเลยนะซีเเลกาไม่รู้จะขี่รถเบ่ and he tried to shoot the bear. Yeah he he saw the bear now. The bear pull up bear is really close around here. กินมามากินอาหารในพี่น้อภัยมบรคอาหารที่สูงให้เพิ่มใช่ปะกินอาหารอย่างนี้แล้วมันออกไปมันกินเนี่ยทำมารอถากพอเขาวางแผนเตรียมแบมามากินอาหารนะพอดิ้งมัน มันยังอยู่ไกลมันอยู่ไกลมั้ตอนนี้เออเรืจะซูบอกราเดียบหน้าจะไม่มีสุบอกเวอะไรแบบแบบแบบทีไวดึงเดมีมีเข e l i e v e มีีกรเียวระเบอีกที bring the slate and bloating